จ้อยเล่นเล่นเป็นน้ำผู้ชาย
ดีบ่เนาะ ว่าคนมันงามๆสิก็ยังเล่น
เอ้าก็เราว่าอะไรนะ
อืม
ผัวล่อขึ้นเฮือนแล้วเงือกกระไดเรียบร้อยเลยเราอะ
แม่
แม่นดีบ่
เอ้า
จ้อย
ว้
ตามแล้วกู
ในคลิปประตูนนะเมื่อวาน
า
อ่า
ผัวเจ้าอะไรว่าสิไปดิดน้ำผู้ว่าซื่อ ว่าเราอัดประตู
อืม
มาบ่ได้ซับ
มาบ่ได้ซะ
เราเราบอกอะไรเราบอกอะไรเรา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 ล่อจังไหนล่ะ
บอกให้ขึ้นไปกินน้ำก่อน
ขึ้นไปกินน้ำ เออขึ้นมากินน้ำกินในก่อนสิบ่
เออ เออก็กินน้ำให้แล้วเรียบร้อย
เอากันเนี้ยกันเนี้ยมันแล้วผู้สาวเนาะ
เออ
ผู้สาวไปลินขึ้นไปกินน้ำกินในก่อน
เออ
กินน้ำหน่อย
ขึ้นไปเรียบร้อยป่ะนี่
ก็เป็นเรื่อง
มักอะไรบ่มักสิไปหาฮอดเพื่อน เออ ไอ้ยาตัวข่อยบ่ได้ดอกยาจะบอกเลย
หาโมงแรงกลับมาเด้ หาโมงเช้า จังโมง
บ่ได้กลับเลย
ไปกลับเลย
ยังโสดอยู่ตอนนั้นนะมันยังบ่ได้ยังบ่ได้ผ่านการแต่งงานมาก่อน
อืม
อายุจักปีตอนนั้นเอา
สาว
สามปี เออ
สาวเอ็ด
กำลังพอดี
เงือกใครเพื่อนเลย เออเรียบร้อย
แตก เรียบร้อยเคยมีประสบการณ์เหรอที่
โอ้ยโชคชน
บ่เตียงแล้วก็เคยเป็น
ไม่ว่านี่ป้าบุญไปเคาะห้องคอยต่ำตั้งก็เมียคอยเดี๋ยวนี้นั่น สูตรเดียวกันเลย
เออชูเดียวกันเลยแต่เอ้ย
เอาว่าเปิดเผยความลับ
ยั่ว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  เอาบัดนี้เปิดภาพมาทางพอสร้าง มาทางพี่โตบัดนี้
ทำนาเช้าเลย
เทคาน ที่แบบที่อันไม่เทคานบ่พอนี่
นั่นแหละ
โอ้ โดย เทคานทับครึ่ง นะ เป็นมันหมดเลยทางนี้ จากสะท้อนแสงเนาะ เดี๋ยวปลาลุงเพื่อนหน้าพอสร้าง
อืม
<laughs> โอ้ยคนมาก็รอหนึ่งว่ะคือบ่เห็นหน้าตาเรา โอ้ย ตอนเมียเขาไปเบิ่งคลิปว่าใช่แมนอยู่บ่เจ้าเฮ้ยหัว เราก็ได้เบิ่งอยู่บ่ คนในเฮือน โอ้โดย อ่ากลับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุสุสุคนเด้อตอนนี้ทาง พอสร้างเราตีแบบเนาะ เทคาน กำแพงโอ้ ตอกตุ้มต่ำตุ้มต่ำตอนนี้ อืม ขึ้นโค้งบืนบ่นี่พ่อ เราไม่เตรียมพร้อมแล้วนี่ อ่า ขึ้นมืดมาพอโค้งไม้นี่
จะว่าคันมันแล้วเลยได้ ไปมาโรงเรียนแน่ว่าจ้ะ
โอ้
เพิ่นบ่จะให้ได้ช้อนห้องหนึงซั่นนะ
บืนสิไปมั่งอีกบ่บืนนี่
มางอีก
โอ้ได้มั่งโรงเรียนได้จังมาพี่
เออมื้อนี้ก็เทคานโรงเรียนแหละมาพี่ตอนแรก
ทั้งเททั้งมั่งเลย
เททั้งมาเลย
โอ้เทเทดังใหม่มั่งดังเก่า โอ้โดย เนาะในแบบเวียกบ้านก็อยากเฮ็ดเวียกส่วนโตวก็อยากเฮ็ดเนาะก็ได้แบ่ง
แบ่ง
แบ่งให้มันถึก พอสิป้าพุ่นก็บ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้
อืม
เออแต่เพิ่นให้ได้ช้อนมันนะ
โดย โอ้ โดย
ก็ได้หนึ่งห้องนึงก้อนเพิ่นว่าพอได้ช้อนมัน
อืม นี่คือกบไว้พร้อมแล้วก็แม่นมาขึ้นเนาะต้องถามทั้งพ่อสร้างแล้วว่า ว่าจะได้ขึ้นหรือบ่ขึ้นก็ขึ้นกับบรรดา ไม่แล้ว แต่ก็บ้างทั้งโรงเรียน บ้างได้จักหลังนะพ่อโรงเรียนนะ
มั่งเลยนะยังแต่ไม่คือไม่ข่าวยังบ่ได้ลงมือ้
โอ มั่งไว้มั่งห้องหนึงนะไว้จงไว้ห้องหนึงไว้เพิ่นสอน
มั่งหมดเลยจังซี่นะ
มั่งเบิด
อ๋อ เอาว่าเพิ่นสิสอนบ่ได้สบายดิพักบ่
หาช้อนน้ำผมไม่เอา
ฮะ
หาช้อนน้ำผมไม่เอา
อีนี้บ่พ่อ
หาช้อนผมเอา
เอากระลานตั้งไว้โฮมไม้บ่ อ๋อ
หายเบิ่งแล้วแหละมือมือมือวันจันทร์วันคานเขาก็ลงเขาก็เขาก็สิช้อนไปตามมันพวกไม้พวกตอกน้ำหอมน้ำนังไปแล้วตามจามโมงเย็นแล้วเลย
จะว่าแท้บ่บ่ได้พักบ่
โอ้ยก็มันก็สิบ่ได้ผักแล้ว
เออ
เขาก็สิช้อนล่อถ่าหั่นแหละ เพราะว่าเขาได้มุงได้ยังแล้วแล้วก็ได้เท
ก็
ได้เทพื้นแล้วก็เขามาช้อนน้ำกอไปน้ำแบบนี้นะ
อืม โอ้ย <coughs> โอ้เนาะ ทางอันใดสอนอยู่ในโฮมต้นไม้เลยแต่พอเราว่า
จาก
มั่งโรงเรียน
หนาจำนุ
โอ้โดยโดยอ่ะมื่นเท่านั้น ตอนนี้เรากำลังจับ ไอ้ตีแบบเนาะ เทคาน คนหูจักกับทพอบอกเพิ่นบีบแกปิ๊กปิ๊กใส่ อืมนะ แทงเสียดเสียดเจียด แหมแหมคอแน่มื้อนี้ขอให้พี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนเนาะ โอเคเจาะไว้เจาะไว้ รุ่นยิงนะถ้าพอยิงอย่างเดียว อืม แต่ไม่เราก็งามอยู่เนาะไม่ร้อย ไม่เฮือน้องแตว ถ้าขึ้นบื้อนี่แพ็คคู่เลยนี่เฮือน้องน้ำฝนก็ขึ้นบื้อเนาะขึ้นโค้งนี่ เอ้ย อ่า อ่ะมา
มันบ่เทิงได้เหล็กเลย
ทางก่อสร้างพี่กันโอ้โหแตกคักแท้เนาะแตกจากไปก่อนญาตินะฮะ <laughs> อ๋อ หลายสีดีเนาะพอเช็ดเดือนแล้วเป็นลังโอ้ยไม่พอดีกองบักใหญ่เนาะพ่อ ยังกบแควเหียนบ่
มันบ่เข้า
มันบ่เข้าอะไร
คนใหม่ใส่แขวใหม่
โอ้ ได้ผลไม้บัดนี่ กบของเจ้าเองได้บ่พ่อนี่
เออก็ไปเฮ็ดรับจ้างระบายเลยก็เฮ็ดเฮือนให้พี่น้องเลยก็เขาก็ปะให้ใช้เลยเฮาเป็นช่างเด้
โอ
แต่ว่าเพิ่นก็ปะให้ใช้เอามาใช้มัน
้ โดย
ก็เพิ่นชื่อให้ก็แม่นเอาไปเฮ็ดเฮือนให้ซาน
ต่างให้เลย
เลย
อืม
แต่เงินส่วนใดหนึ่ง ให้ก็เพื่อแล้วเฮือนแล้วซานก็พอดีแล้ว
โดย ถือว่าพี่น้องเพิ่นก็ดีเนาะ
โดย หารับจ้างระบายแบบนี้แล้วผม
แต่เมื่อไรพ่อขึ้นนี่
โอ้คันว่าคือเพิ่นเว้าก็ไปมาโรงเรียนแต่เช้าคันมาแล้วก็มื้อแลงก็ สิได้เอาขึ้นอยู่หั่นนะแต่ว่า
โอ้
อยากให้
หรือว่าสิกบเบิดพุ่นบ่นี่
บ่เอาแต่ซุมมันบ่ซื่อปานใดหั่นนะซุมมันซื่อมันยังก็เรียกเล็กน้อยนั่นแหละเพราะว่าไม้มันก็งามอยู่
อืม เดี๋ยวพอดี ไม่งามไม่ได้ที่อยู่เนาะไม่ลอยอยู่
โดยโดย แม่นแม่น
มีแต่ว่าตัวมันบ่ซื้อได้เอาเราหน่อยนึง
แม่น แม่นเรา พอบ่อยากให้มันกดแฮงปานใด
อืมพอไม่ก็โอเคอยู่ไม่ลอย
เลย
ไม่งามเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ลอย อ่ะเนาะ ของคนกระดินขี้ตมกันเนาะ อ่า
ยังไผอยู่ระยะบ่แม่นนำเดือนสี่เดือนห้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันดินหาก็เริ่ม
ก็นี่
ที่ว่าฝนหากะเซามันก็สิไคอยู่
โดย <coughs> อืม ก็ตอนนี้
อืมแต่เก่าว่า ถ้าจะกบเฮ็ดแล้วคำแพงก่อนทางเพิ่นว่ามื้ออื่น แล้วตอนบ่ายเอาขึ้นได้บ่แล้วก็เลยว่ากบไปนำหั้นนะ
โดย
ทางใดก็เพิ่นก็ยังให้เห็นผลงานนั่นแหละ
อืม
แย่งแบ่งกัน
<coughs> เจ้าเฮ็ดเวียกรวมเจ้าเฮ็ดเวียกชวนโตเนาะ
แม่นสิเฮ็ด
ตอนเช้าต้องไปเฮ็ดเวียกรวม
แม่น
ตอนบ่ายได้มาเฮ็ดเวียกชวนโต
แม่น
ก็นี่แหละหน้าที่สร้างเนาะสิป้าพุ่นก็บ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ระยะบ้านเมือง แม่น บ่ได้คันเห็นหน้าสร้างบ้านเมืองก็ดีใจหั้นนะ
แม่นเฮาผู้เฮาผู้เฮ็ดเป็นเนี่ยเฮาไปช่วยเพิ่นเพิ่นก็เจ็บใจได้เนาะเขาเป็นสร้างเลย
เฮาเป็น แม่น เพิ่นก็บ่เป็นเด้ก็เพิ่นคือการเครื่องสร้าง
อืมเพิ่นเขาว่ามาโรงเรียนมื้อนี้
โดย มาก
บืนมาต่ออีก
แม่น
โอ้
มื้ออื่นเอาเสาลง มื้อนี้แหละ เอาสังกะสี
อ๋อมันสิบ่นั่นบ่
ถือว่าโรงเรียนลูกหลานนี่ถือว่าอยู่ห่มไม้สอนหั้นนะ
บาดนี้ไหน
เออเริ่มต้น
ถ้าว่าโรงเรียนบ่แล้วนี่ต้องสอนอยู่ในโฮมต้นไม้บาดนี้
แม่น แม่นแม่นอยู่ต้นไม้
เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี่
แม่นมื้ออื่นนี่แหละ ถือว่าในครูเพิ่นก็อนุมัติแล้วก็เลยสิสอนอยู่ห่มไม้โอเคว่ะ
อ๋อ แบบบ่ได้พักเลย
ถ้ามันแล้วพุ่นแล้วแล้วโรงเรียนจังสิเข้าไป เข้าโรงเรียนใหม่นะ ได้มุงไว้แล้วก็มันห่มแล้วก็เทพื้นไว้ก็เข้าได้แล้วนะมันเฮาก็ก่อห้องนี้แล้วแล้วก็ย้ายไป
อืม โดย โดย
ห้องได้แล้วแล้วก็ย้ายไป
เพราะว่ากระดานที่เป็นโซนนี่เขาย้ายที่ได้เนาะ
แม่นโตตั้งย้ายได้
อืมโดย
ยามนี้ก็เป็นฤดูแห้งแล้งแน่มันก็ฝนบ่ตกแม่นแม่น
มันหน้าฝนนี่ยากเนาะ โดย
เพิ่นเฮ็ดได้ละสู่ซนคันบ่ญาติแบ่งเวลาก็บ่ได้
โดย ก็
แม่น
แบบนี้เลยเนาะ อ่ะ คนทางคนทางบ่เตียงเอาแล้วบัดนี้
กบใหม่เพิ่นก็ดีตอดตอด
<laughs>
ได้ล่าสุด
เอา
พอช่างหัวเพิ่นเก็บกบใหม่ซึ่งแต่จริงบ่เตียงนี่ก็เป็นเบิ่งเพราะว่าเป็น
ฮะ
บ่เตียงนี่ต้องเป็นกบใหม่คอยเบิ่ง
ก็ไม่นี่บ่
แม่น ต้องเป็นคันบ่เป็นนี่ชูกบบ่เป็นดอกมันเป็นเป็นระยะอันนี้ยันใส่ไปเลย
เรื่องเรื่องมันไหม้นี่เฮือนถ้าพอได้เฮือนโอ้
ต้องเป็น
ละเอียดคักเป็นยังละเอียดเนี
คันเฮาบ่เฮ็ด
มีทั้งกบมีทั้งอีหยังครบบ่ได้เขาซื้อมาแต่ไทยพุ่นเลยได้
โอ้
ตอนนั้นพ่อเขาก็เป็นช่างแหละแต่ตอนนี้เราบ่เฮ็ดอะพอเขาเราคนหุ่นน้อยคล้ายๆกับพ่อน้องแตวนี่แต่ว่าเรา
อืม
เรียกอันเฮือนในที่อยู่คุมเมื่อนี่ไม้ที่ว่าเราไปเฮ็ดช่างแหละพวกเราเอาคาแห้งเอาไม้มาเฮ็ดเฮือน
อืม
แต่ข้าวตะกี้บ่มีแต่มีแต่เอาไปแดกแห้งเอาไม้มา
แม่น แม่น
วันนี้เราอยากไล่เครื่องมือนี่
นี่ก็เฮ็ดไปนี่แหละรับจ้างกินวันๆนี่แหละเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็บ่ได้หาหยังเด้
อืม โดย
มีแต่หาเงินถุงเดียวกันว่า
คือ
กรรมกรก็พอแต่หาเช้ากินค่ำหั้นนะสร้างมันก็บ่แม่นว่า
แมนแมนเนาะ
มีทุนมีฮอน
โดย
คือตาเห็นนั่นแหละเมียก็บ่ได้หาหยังเพิ่นก็บ่หันมาแล
อืมเมียเจ้าพูดมากับลูกน้องแต๋วว่านนี่บ่
แม่นพี่น้องกับพวกเก่าเพิ่น
โอ
แล้วก็พาหลานมาบัด
้ อืม
มาหาหน่อไม้แล้วก็เลยมาแวะผัวแน่แล้วก็พอดีมาแวะแม่ว่าเห็นอยู่ในคลิป
โอ้เรามาหาหน่อไม้เดี๋ยววันนี้หาหน่อไม้อยู่ป่าทางเข้านี่บ่
แม่น เออในทางเขาแล้วก็ย่างมา
โอ
ก็มาน้ำป้าแล้วก็เลยมาแล้วก็เห็น
้ได้ ทาง
ผู้นี้แล้วก็เห็นว่าแม่อยู่นี่แล่นปุ๊บเห็นทีมงานไล่เอาอยู่ แล้วก็ร้านแล้วก็ซื้อขนมมาให้ก็ยั่ว
<laughs> อ่า
เห็นชัยเกือบขาดว่าเห็นได้ยินเพิ่นทีมงานดอกซื้อเกือบให้
โดย กับปกติเราเราบ่เคยเห็นเนาะ
แม่น
ก็ย่านแน่
แล้วเพิ่นก็บ่เคยเข้ามานะเงินนั่นเนี่ยก็บ่เคยืเข้า
อ ม ก็มาต่างดินน้ำเมเลย
แม่นมาเบิ่งแม่แหล้ว
วานนี่ โดย อ่ะเนาะ เห็นครั้งแรกแบบเดียวก็แม่เป๊ะเลย
เห็นแม่เพิ่นก็พากข้าวต้มพากขนมให้อยู่ เงินเข้าโรงเรียนเด้
ฝากมือใหายอยู่แต่ว่าอันนี้
พากน้ำสร้างนี่แหละ
บ่ฝากน้ำเจ้านี่
แม่น
โอ้ย
เพิ่นเข้าโรงเรียนของปสองว่ะ
อืมเฮียนอยู่นี่ได้นะก่อยโคกนี่บ่
แม่นเข้าโรงเรียนประถมนี่แหละ
ไอ้ผู้หญิงนั่นลูกไผสาที่มาน้ำเมียเจ้าน่ะพอท่ะ
โอ้นั่นน้องของเมียลูกน้องของของเมีย
โอ้เป็นลูกเป็นหลานแนะนำเป็นหลาน
สร้าง หลานหลาน
ลูกของน้องสาวเนาะแนะนำของเจ้าเนาะเจ้าเอิญน้องสาว
แม่นแม่น แม่น
โอ้โดยโดย
ก็สองคนนั่นแหละอยู่ในเขาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม
นั่นแหละเขาโรงเรียนเบิดสอง
<coughs> โดย นี่ก็คือทางสพเรากำลังเฮ็ดกบ ผลเขียวกบก้อนบาดนี่มันบ่เข้า
คนนำเขา มัน
อืม
คือคุณ
จักปีแล้วพอกบเจ้านี่
โอ้คำชื่อว่าก็หลายเลยแหละแต่พอยังหันอยู่ประมาณ สี่ปีสามปีสี่ปี
บอกว่าตั้งแต่หันตอนนี้บ่ได้หันนะบ่
บ่บ่จะหันไปได้แล้วเดี๋ยวนี้เฮ็ดเวียกลบไปลบมาบ่ได้
<laughs> โอ้ยเรียกหลายโพดเนาะเออโดยโดย
แต่เขาผู้แล้วเลิกกับครัวครอบครัวใหม่ๆแล้วเฮาบ่ได้มีหยังเด้
อื
เงินพันกีบก็บ่ได้ติดส่งหาใหม่แล้ว
ม
ขี่แล้วก็ขี่รถจักรห้างนี่แหละ
เพราะเพราะว่าติดอนาสมบัติมาได้
แม่นพอได้ไปหาเฮ็ดเวียกคำใช้นอนหั่น
เลย
เดี๋ยวนี้ก็ใครแน่รู้จักว่าบนอยู่บนเช้ามีพอนิดหน่อยหั้นนะ
เมื่อกี้เราไปเรื่อยๆ
พอได้กินหาไป
เออ
มีงานแล้วก็ไป
เลย
สู้ชีวิตไปให้ละ
ชีวิตของคนบ่แน่นอนเนาะ
แม่น
แต่ละคนให้พี่น้องเอ้ยนี่แหละก็สิเป็นสไตล์แบบนี้มาให้ทั้งเราพอได้เฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้ให้สิเรามาเบิ่งทาง ที่ต่อเนาะ เดาตัวที่ว่ามันไอ้มันคดแน่แล้วว่าตัวใดมันบ่คดก็จะเอาขึ้นเลยเพราะว่าไม้เพิ่นก็งามอยู่ไว้พี่น้องเอ้ยไม้ร้อยเนาะ โดยอ่ะ นี่ ก็ทาง พ่อเพิ่น ของพี่ เด็ก อืม ดองแล้วเมื่อวานนี่อยู่โรงเรียนเฮ็ดโบไรจักอัน
<laughs> ลองแล้ว
ลงแล้ว อันนี้คือเฮ็ดหยังพอนี่เด็กเกาะนี่บ่ โอ้เกาะแบบนี้บ่
เป็นคาน
ที่ค่าในอันนี้ กำแพง อ๋อโดยโดย เนาะ อ่ะบัดนี้ แต่ทางพอเราเฮ็ดเวียกเลยสิมาของพี่ก่อน พี่ทั้งน้องแตวเพิ่น มานำมาในเนาะ ประตู ประตู ตัวหยัง
เห็นยัง
สบายดี
สบายดี
โดยหนึ่งข้าวบ่คือหอมกุ้ม
โดย
อืมจ้าเอกส่งคือเปียกแท้ บ่ อีเหี้ยส่งบ่
เล่นน้ำ
เหมือนไฟไหม้หม้อประตู เปิดบังดูหัน ยังอยู่บ่
ยังไงเดียว
ยังน้อยเดียวง่อย ปิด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 แก๊สชุกหรือว่าข้าวเจ้านะ
โดย
นี่ปิดอีกก็ได้อ่ะโอเคจะปิดหัวแก๊สเลย โดยป้อหลีกจะเขามาทักก่อนเนาะ นั่นเกือบน้องเตียวกินข้าวไผ่ไม่เหมาะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวพอเรา ใส่ข้าวก่อนบาทนี้ <laughs> ปัดเชียวน้ำเจ้าหือหัวเด้ สบายดี กินยังอ่ะนะ อืมเด็กมาเด็กมาพี่หดเข่าห้อนตู้ตู้เอาลูกเอาหลานมาพี่ก่อน หดเข่าห้อนลูก เอาประตูช่วยเข่าก่อน อืมหด เอาประตูเรา สายเข่าหวดนี่มันติดได้เขาหนึ่งแก๊สนี่มันเราใส่ไฟห่อนเด้ อืม สบายดีสบายดีก่อนไว้ เอฟ ซี เขานะให้น้องแตวฮัดให้ลูกสบายดีเนาะ อืม อ่า ทางประตู สายเขา เขาเขาไหม้ว่าตู้หอมแท้ อื ผมมีกระโหลงเจ้าคือเพกระโหลงยิบใช้แบนรานี่ใส่เข้าเจกระโหลงเป็น
บ่ได้ไปหาตัดไม้นี่แหละ
อืม กระโหลงที่ตะกี้ขายว่าเด้อบ่
โดย
อ๋อ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกระโหลงเป็นเฮ็ดผู้ดีช่วยเขาสบายโอ้
น่ะ
ป้าเมื่อไรนี่เมื่อเด้อ อ๋อเนาะ ตอนนี้ อ่ะ อ่ะ ใส่ คือหนึ่งลายเทตุ
เขาเย็นได้นี่เลย
เขาเย็นบ่ดินะ
โดย
โอ้ขนาดเขาเย็นหนึ่งลายเด้อ
กินเขาเย็น
หนึ่งเพื่อสร้างบ่
โดย
เพื่อสร้างเพื่อทีมงานพออยากกินก็กิน
โดย
โอ้เนาะใจเราทั้งลูกทั้งพ่อ
โอเค ยังไงบ่พอบ่พอกิน
<laughs> โหด ยันบ่พอกิน ข้าวนี่แล้วหนึ่งเพื่อเราอะเนี่ยกินหามาเองเราอะ <laughs> ฮ้อนเด้อละเด้อ โอ้ยอ่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ทางบ่อเตียง ซักน้ำเองเลยบัดนี้ลงมือเองเลย ทั้งน้องทั้งอ้ายเลย อ้าโต เรียบร้อย ใครดอกไทยบอดี้คือชีแห้งหลายอยู่
โอ้ยจะไปว่าได้คนตุ้ยนะ
<laughs> ว้าเดี๋ยวว่าว่าเห็นบอดี้มาอุ่นใจแน่บัดเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าว่า
อายุจับสายน้ำนี่แหละ
เอา โดย จับใส่น้ำให้เพิ่นว่า พี่น้องสบุญกะซีได้กลับแล้วเพิ่นพี่น้องเลยมาเบิ่งทางเพิ่นมาน้ำมาในอีกเนาะ นี่ตามห้องตามหยังพี่ อ๋ออาจจะได้ที่แหละบัดนี้ เต็มแอดเลย ดูเปเวอร์สมานยาม อ๋ออาหารแดงเนาะได้เนาะปลาเผา สองโตเลย เจ็ดกิโล อ่ะบอกเราก็ยังเหลือส่วนตัวที่ของน้องแตวนี่ก็ยังเหลือบุหลายปันไดเพื่อนพี่น้องเอ้ย ค่ะ
ให้ขาดกว่าเก่า ให้ขาดกว่าเก่าอีก
อืม
ไว้ใช้โต๊ะมาขาดเลิกมาเป็นให้ขาดกว่าเก่า
<laughs> แต่ว่าตัวใดดีก็กันโมเมนต์เนาะ
ดีกว่ากัน
เออ
คันว่าได้เงินปันกันเมื่อแล้วก็เมียว่าโอ้ยขอเอาเงินได้ป่ะบัดคอยหาบ่ได้แล้วก็เอาเงินเจ้านี่แล้วว่ะก็
เออ
เอาไปลิ้นก็บ่ได้แล้วเราว่ะชื่อชงก็คอยก็จะได้เราว่ะ ปันกันก่อนเราว่ะ
เลย อ่ะ
ความเราแล้วกันคอยชื่อเราก็ชื่อเหมือนกันบ่มียาเอาไว้ก่อน
<laughs>
เรามันได้ไปแล้ว
อ๋อ
ทั้งปู่ทั้งย่าบ่
เป็น น้องแตวลงกี่ตมไปแล้วเมื่อกี้ดีอาบน้ำ
พัวเรา
เออ
แม่นบ่แต่ แม่นบ่ บัวแม่นจักนี่
เออ
บ่
อหย่างก็เล่นเด่น
ฮะ
สวัสดีเด้
เด้อสบายดีเด้อ
อเนาะโดย
สวัสดีพี่น้อง
บ่ บ่ถ้าจ้อยเล่นเล่นเป็นน้ำผู้ชาย
ดีบ่เนาะ ว่าคนมันงามๆสิก็ยังเล่นไปอยู่บ่
ถือคลองเขานะ
อืม
ไปทางนั้นอัดประตูตีแมวเลยบาดนี่
โอ้เขาเจ้าให้
ใส่
เออ
มาเลย
ล็อกไว้เลย
โอ
ตาลายไปเพิ่น
้
เรียบร้อย
<laughs> ตาลายไป โอ
ผ้าเรืองไปบ่
้
โอ้
ป้า
เหมือนว่าดีย่อยก็โหด
เอ้าก็เราว่าอีหลีนะ
อืม
ผัวล่อขึ้นเรือนแล้วก็เงือกกระไดเรียบร้อยเลยเราอะ
แม่
แม่นดีบ่
เอ้าตามแล้ว
จอย
ว้า
ในคลิปประตูนะเมื่อวาน อืม
ผัวเจ้าอะไรว่าสิไปดิดน้ำผู้ว่าซื่อ ว่าเราอัดประตู
อืม
มาบ่ได้ซับ
มาบ่ได้จ้ะ
เราเราบอกอะไรเราบอกอะไรเรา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 จะไหนล่ะ
บอกให้ขึ้นไปกินน้ำก่อน
ขึ้นไปกินน้ำ เออขึ้นมากินน้ำกินในก่อนใช่ป่ะ
เออ เออก็กินน้ำไปแล้วเรียบร้อย
เอากันเนี้ยตรงนี้มันแล้วผู้สาวเนาะ
เออ
ผู้สาวไปลินขึ้นไปกินน้ำกินในก่อน
เออ
คนตัว
กินน้ำเลย
ขึ้นไปเรียบร้อยป่ะนี่
บ่เพิ่น ไปนำเอาเถ้าแก่มา
ไปน้ำมาสเก้มา
เต็มเฮือนเลย
เอา อืมเห็นอะไรก็แบบว่ามัดมือชกเลยนะบ่ได้กันเนาะ
โดย
แบบว่าทั้งนี้ก็บ่ฮู้หยังแล้วไปเอิ้นเฒ่าแก่มาว่า
ผู้สาวมาชู
อยู่นำกันแล้ว อื
เออ
ม
เออตัวเองก็มักเขานี่เลยบ่มักมันก็เอากันบ่ได้ดอกแม่นแล้วว่ะ
เป็นเรื่อง
มักอะไรบ่มักสิไปหาฮอดเพื่อน เออ ไอ้ยาตัวข่อยบ่ได้ดอกยาจะบอกเลย
<laughs> วงอยู่วงคลิปอยู่
เออ ไปหามาหาฮอดเพื่อนพี่เราอ่ะ
เออ
ไอ้เป็น โอ้มันก็ เข้าปากเสือมันก็เข้าถ้ำเสือมันก็
ออกมาบ่ได้เลย
เรียบร้อยตัว อ่า
<laughs>
ปิดประตูปิดประตูตีเนี้ย
หน้ามืดตาลายไปแล้วบ่อยู่
ติมือ
เรียบร้อยเพิ่น
เรียบร้อยเลย
อ่า เป็นยังไง
ไปไปตอนจักโมงอะตอนเช้าหรือตอนแรง
ตอนแลง
ตอนแรง
ไปตอนแรกอีก
ไปถึก
ห้าโมงแลง
โอ้
จักโมงจักเกาะ
หามึงเลง
หาโมงแรงกลับมาเด้
ไปตอน
หาโมงเช้า
บ่
บริกลับเลย
จักโมง
ไปกลับเลย
โอ้ โหดีนี่นี่
เออบริเมื่อเลย
คิดว่า
บ่
อ่า
ของแท้
ของแท้แล้วพ่อแม่บ่ได้ไปหาบ่
พ่อแม่บ่จัก
เป็นยังเป็นเป็นยังจะไปเอาถามเนี่ยเป็นยังจะไปหาครับ
กูบ่มี
บ่เฮาคันบิดเฮาว่าสิไปเวียงเฮาบ่อยู่ในป่าอยู่ป่ามาก่อนห้วย
เออเออเออ
ก็เลยว่า บ้านป้าก็อยู่นำกัน
ใกล้กัน
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
แต่กับบ้านผัว
แล้วเฮ็ดได้ป่ะเนี่ย
เขาก็ย่างมาแต่นานแล้วก็แวะเฮือนเพิ่น
คุยกันมาก่อนอยู่บ่จีบกันแต่หึอยู่บ่
เพิ่นไปจีบเฮาประมาณสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์ครึ่งเดือน
เลย
อ่าบัดนี้เจ้าก็มักเขาแล้วเอ้าว่าไงบ่
มักมักอยู่บ่ตอนไปหานะ
มักอยู่
มักอยู่
มักแน่บ่มักแน่
แม่น
อ่าและคล้ายๆว่า ฮู้จักเป็นแฟนกันแล้วเอ้า
ยังบ่ทันได้เป็น
อ่าเป็นไงค่ะ กำลังจีบกัน
บ่าวผู้สาว
ว่าผู้สาว
แม่นแม่น
เอาแฟนกันนั่นแหละนั่นแหละผู้ว่าผู้สาวเออ
บ้านเฮาเนาะ อืมอืมอืม
และ กระตังฮู้จักกันแล้วก็เวะเวะว่าสิเวะลิ้นน้ำสิบ่
แม่น
เออ
เฮาก็บ่พร้อมบ่พร้อมสิมีผัว
ยังบ่ยังบ่ยังทันได้ใกล้ตอนนั้นก็บ่สิบ่
เลย
ยัง
สาวโสดชดเลยบ่ตอนน่ะ
สดๆอยู่เลย
ชิงๆเลย
ถามคักเกินเจ้ากันเนาะ
อ๋อว่าไงคือคือยังยังโสดอยู่ตอนนั้นนะมันยังบ่ได้ยังบ่ได้ผ่านการแต่งงานมาก่อน
เออเออ
อายุจักปีตอนนั้นอ่ะ
สาว
สามปี เอ
สาวเอ็ด
อ
กำลังพอดี
อ่าอ่าอ่าบัดนี้ไปแล้วไปแวะหาเพิ่นเลย เงือกใครเพื่อนเลย เออเรียบร้อย
เลือดแตก
เรียบร้อย
เออ
เหือ
เลือดแตก
เพื่อแตกไป
เหือตอนนี้บ่แตกหรือตอนนั้น
แตกทั้งสองแตกทั้ง
ตอนนี้
ฮะ
สอง
ตอนนี้
พูดให้แตกหลายพุ่นน่ะ
ตอนนี้ โอ้โห
เออ จักหยังจักยาว
ยังไม่
ก็คันหัวเลยบัดนี้
แตกเลยขาดเลยแล้วจ้ะ
เออ
เออบ่ตกใจบ่น้องตอนนะ
โอ้ดีกับพาเฮือนบุรุ
บ่ตกใจบ่
พาตองยังมันจักรุ่นตะกี้บ่
ใจ
ให้บ่หรือว่า
อยาก
พานี่เหี้ยบ่
ดีใจตอนนะ อืม ตอนที่ว่าเพิ่นอันเงือกขันไดนี้ได้ให้บ่
อ่า
คิดคิดใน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 ณตอนนั้น
บ่
ตอนเพิ่นเงือกขนาด
ตกใจ
ตกใจ อ่า
อื ม
เฮาคิดว่าบ่แม่นแล้ว
โอ้ยที่
โมเมนต์แล้วเป็นนี่บ่
โอ้ยที่นะนี่
แม่นดอก
ยันดีใจนะครับ
ยิ้มไปเปื่อยวะอ่า
ผู้ผู้ชอยผู้ชอย
อ่า
แยกกับเพื่อนหอเด้
อ๋อคิดว่ากำลังสิไปหาเงิน
เลย
อ่า
เฮาบ่คิดว่าเฮาสิมีครอบครัว
อืมอืมอืม
เฮายังบ่คิดตอน
กำลังเศร้าปี
บ่ถ้านั่นเจ้าเป็นผู้หญิง จะมีสิทธิ์ได้สมมุติว่าเพิ่นมาหาก็ยังเพิ่นมาเวะดินน้ำมาตนาบ่ได้เฮ็ดหยังก็แล้วแหละเพิ่นเว้าได้แล้วเพิ่นมา
เอ่อ
อ่าเจ้าของก็ไม่แม่นว่าล่ะเจ้าของก็อยากได้อยู่ เออมัน
ไปเป็นระบาด
เออ
แตวเวียนได้น้องแตว
อ้าวเฮาผู้หญิงกังเว้นพร้อมเนาะหามุงมันทันได้คำได้
ก็ส่ำนี้
อ่าทำนี่แม่นบ่ล่ะฮะมันทันได้คำ บ่ได้เฮ็ดหยังก็ขึ้นเฮือนก็ไปแวะลิ้นต่างๆที่เฮาฮู้จักกันผู้ว่าผู้สาวกัน
อืม
อ่า
อืม
มาเขานี่ฮันแหละ
เจ้าของก็อมร่อมในนะ
<laughs>
เออ
มีอยู่หน่อยนึงเหรอ
แต่คนมันนั่นนี่โลดเฮือนหนียังได้แม่นบ่ล่ะ
ก็มีใจอยู่
ฮะ
มีใจอยู่
มีใจอยู่แน่ เดี๋ยวแค่ก็ยังให้
โอ้
ก็ยังให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แหละ
อ่า
อืม
ถ้าเราเลือกได้เราก็สิเลือกหาเงินก่อน
อ่าว่าไงถ้าว่าไงคือเพราะอันอันน่ะยังบ่พร้อมแต่ว่ามักอยู่คนนี้น่ะยังบ่พร้อมจะเอาในณตอนนี้แม่นบ่เออแต่ว่าไหนๆมันลงเอยอันนั้นน่ะก็เอาเอาเลยที่บ่ <laughs>
แม่น เอาเลย
เอ
เอาแล้วน้องแต๋ว
อ เอ อ ความลับถูกเปิดเผยแล้ว
ความลับแตกแล้วความลับแตกแล้ว
อืม
อืม
ปิดไว้ตั้งเดินกัน
บ่
ปิดไว้แต่เฮิง
อืม
ลูกมาบ่เดียวความลับแตกเลย
อ่า
เลย
เปิดพลังไงเลยบาดนี่
ว้า วเปิดพลังไงเลย
เห็นบ่เจ้า
หมอเปิดฟ้าเลยบาทนี่
หล่อนไปแซะ ไม่เหลือหยัง
โอ้
ไปค่ะเนาะ
โดย
อาจารย์สิกลับแล้วจักบ่
ไป ต้องข่อยกะสีเมื่อคือกันเนาะ
จาน ไป
ไปไป
เออเอาเดี๋ยวจังต่อเขามีม่วนชงอยู่
อืม ไปฉันเอ้ยมวนนี่กับเมื่อได้เถอะเด้อ
ม่วนก็ได้
เลย
โดย อ่าเดี๋ยวว่าทางบ่เตียงเพิ่นทำที่
ม่วนไปอย่างน้ำแน่
เรื่องผ่านมาน้องแตว
จงไว้ให้แน่
<laughs> หน้าแดงเลยไปบ่เป็นเลยเราอ่ะ
ไปเป็นเลย
จ้าจ้า
เคยถึกถามมาพี่อยู่บ่
บ่
ครั้งแรกบ่ โอ้ไปบ่เป็นเลย เหือแตกเลย
กันคนอื่นทำแค่นี้
โอ้เป็นตัวข่อย
เออ
เป็นตัวข่อยนะข่อยมองเห็นภาพไปแหละเอาว่าความจริงด้วย
อืม เคยมีประสบการณ์นะที่
โอ้ยโชคโชน
บ่เตียงแล้วก็เคยเป็น
ไม่ว่านี่ป้าบุญไปเคาะห้องข่อยต่ำตั้งก็เมียข่อยเดี๋ยวนี้นั่น สูตรเดียวกันเลย
เออชูดเดียวกันเลยแต่เอ้ย
เอาว่าเปิดเผยความลับของเรา แล้วเวลาที่เปิด
ยั่ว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 ผู้สาวว่าไปเช่าห้องอยู่ต่างหาก
เออจ้ะ
เออไปเพิ่นว่า
ไปวางแผนแล้วดีบ่ดี
ไป ออกจากห้องไปเพิ่นว่าไอ้ทั้งสบายก็อยู่เฮ็ดงานน้ำเบื่อยมาตั้งตั้งอะไรปีวะ บ่เห็นออกจากห้องจักเทื่อบัดนี้อยู่ๆแล้วอย่าย้ายห้องบัดนี้
แจกอยู่
เด้ ยังก็
แตกอยู่ใช่บ่
แปลกอยู่
อ๋อนึกว่าแตก
<laughs>
แซวแซวแซว คือกันได้ข่อยกัน
อืม
อ่า
มาเฮ็ดงานอยู่บ่ไกลเองวะ มาหาผู้สาว ไปเคาะห้องบ่แนวใดแนวใดก็บ่เปิด บัดนี้สิเอิ้นรปภได้มางัดประตูบัดนี้
อ่า
นอนกอดกันอยู่มา
ที่ว่าผมเยี่ยมกูโรเริ่มชุงชั้นยังว่าชั้นหกบ่
สนุก
ตายตัวนี้ว่ะ อ่าว่าไงข่อยกับอารมณ์เดียวกับเจ้า ทั้งนี้เขาก็จีบกันก็เป็นปีแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าลงเอยว่าสิเอากันนะนะว่าไงบ้านเขาก็คือพร้อมสิเอากันแต่ว่า
แม่น พร้อมแล้ว
แม่น
แต่ว่าผู้ใหญ่ยังบ่ฮู้
แม่นยังบ่พร้อมนะเขาเขาบอกไงคือหาเงินยังบ่ได้นะอ่า
แม่น
แต่จังใดก็ตกลงปลงใจสิเอากันนั่นแหละแต่บัดนี้ก็ อ่าพี่น้องเอ้ยมันอ่าช่วงนั้นก็ตกงานเนี่ยบ่บ่เตียงไปไปเฮ็ดน้ำเบาลี่
อืม จาก
อ่า
ไป อยู่อยู่นำบันไดเมียว่าเตียงนี่อยู่นำเบื่อนี่มาหลายปีแล้ว อยู่ๆเลยอยากออกไปอยู่ห้องผู้เดียว บัดถามได้ว่าผู้บ่าวยั่วให้ออก
เออ
ก็สิฮู้เลย
แล้วมันไปหายากเลยเนาะเออ
เอออยู่ห้องมันมีหลายคนเนาะห้องร่วมกันเด้ทั้งอ้ายทั้งเอ้ยทั้งน้องบัดนี้
มีหลายคน
สิไปหาผู้สาวบัดหาอันว่าโอกาสที่ว่าสิจูจีกันบ่ได้บัดนี้ ได้น้องก็มาบอกว่าสิเช่าห้องอยู่แปลกแท้ว่าเช่าห้องอยู่
แปลกประหลาดเลยเนาะ
แมนก็บ่ได้เฮิงปานใดออกจากห้อง มีคนโทรบอกว่าสบายเอาผู้บ่าวขึ้นห้องเราอะ
แน่นอนลีดิ
โอ้ ยังไม่ได้เลิกงานซ้ำมาเลยบัดนี้มาเข้าห้อง ห้องจนสิเพ นั่นใดก็บ่เปิดนั่นใดก็บ่เปิด
บุ้งโต๊ะ
เอิ้นรปภมาสิงัดประตูบัดนี้ใครออกมานุ่งแต่บ็อกเซอร์อะ
โอ้ย แม่นบ่วะนี่เขาจำบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่
เออใส่อยู่วะ
โอ้ ย โดยเนาะคือประสบการณ์แบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกัน
อันนี้คือเอาความจริงมาเล่ากัน
จริงได้นี่คือนี่ความจริงได้
ความจริงเลย
อืมเขาไปตัวเราเคยนะ
เนาะ โดย
มีไผบริสุทธิ์ช้ำค่อยหรอก
ยังจอดนะ
ฮะ
เป็นชุดอะไร เนี่ย
เออว่าหยอกว่าหยอก
เราหยอกเนาะ
หมู่บริหมู่บริบุญบังไฟก็ดึงแขนเมียเข้าห้องนี่ไง
อ่า แม่นได้เลยนะ
บุญบังไฟเด้กังเว้น
โหดดีๆนี่นะ
เอาลิ้นอยู่สองคนเด้กับเพื่อนกับเมียเด้
อืม ได้อากาศร้อนหาร้อนสิ
เออ
ปิดประตูไว้
เออพอพอพอแล้ว
ไปก็หู้อยู่ได้เรื่องเจ้านะ
อืม อะไรก็บ่มี
อ่ะโดยโอเคเนาะ
พัดลมพัดลมโดยโดย
สิเมื่อป้าได้บาทนี่
โดย โชคดีโชคดี
โดยอ่ะสบายดีเด้อทางหมอดีเนาะ
อ๋อ
แต่เด้อบ่บ่บ่ยอมยอมตัวนี้เจ็บคอ
อืม บ่ละตามเมื่อ
เดี๋ยว มาก่อนบาทนี่ มาป้าก่อนหูความลับน้องแตวเราน้องแตวกับหูความลับบ่เตียง
เฮ้ยเนาะมันเบิดบาทแบบบาท
ความลับแตกวันนี้
บอลี่มีเนื้อกินเลยบาทนี่ เนาะ ไม่เรือไว้
อ่ะโอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะคือเดาเรื่องที่ผ่านมาน้องแตวแล้วก็ทั้งบ่เตียงเพิ่น โดยอ่ะฝากขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุสุสุคนเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่หยอกกัน
ง่ายดอก ไว้บ่
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะไปแล้วสบายดี